สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับเจนแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ downtown Vancouver นั่นเองนะคะ แล้วก็อยู่กันที่นี่มาหลายวันแล้วนะ แต่ว่าคือฝนตกหลายวันมากนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยฝนตกหิมะตกอะไรเออวันนี้อากาศดีนะคะ เราก็เลยคิดว่าช่างเป็นเวลาที่ดีเหลือเกินที่จะพาจินนี่มาทัวร์ อีกรอบก็จะเป็นเที่ยวแคนาดา อี พี หนึ่งใช่ไหมเพราะว่าอันที่แล้ว อี พีศูนย์โอเค
อี พี ศูนย์
วันนี้จินนี่เรามาเที่ยวที่ไหนกันคะ
ที่ที่ไหนอะ
เอ๊ะ ที่นี่ชื่อ Canada Place นะคะ อยู่ข้างหลังเจนนะคะ ก็จะเป็นจุด Landmark ที่คนที่มาเที่ยว Vancouver จะต้องมานะคะ ก็จะเป็นท่าเรืออะไรเงี้ย แล้วในนั้นก็จะมีพวกโรงแรมร้านอาหารอะไรต่างๆ แล้วก็จะเป็นพวกศูนย์จัดพวกแบบนิทรรศการอะไรเงี้ยนะคะ คล้ายๆแบบไบเทคบ้านเราอะประมาณนั้นเนาะ ก็มีหลายอย่างข้างในนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินรอบๆกันไหม แล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปพลางๆนะคะ
ได้
วันนี้ตารางค่อนข้างแน่น หรือเปล่า
หรือเปล่า ตารางแน่น
โอเค ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเจนก็เข้ามาอยู่ในร้านขายของ souvenir นะคะ ก็พาจินนี่มาซื้ออะไรต่างๆ มากมายนะทุกคนเนี้ยก็จะมีแบบหลายอย่างมาก มีทั้งแบบ ปากกาเนี่ยคือน่ารักมากเราอยากซื้อแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะซื้อทำไม <laughs> เพราะไม่ใช่ปากกา เออนั่นแหละมีหลายอย่างนะคะ ซื้อของไปฝากปากับมาด้วย ก็ถ้าได้ดูคลิปนี้อาจจะได้ของไปแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินรอบๆต่อค่ะ นี่เราก็มาที่ข้างๆน้ำกันแล้วนะคะ เห็นปะน้ำ <laughs> ข้างหลังเรา เออ จากตรงเนี้ยเห็นวิวโรงเรียนเราด้วยนะทุกคน คือเราเคยเรียน high school ที่นี่ใช่ไหม ถ้าใครติดตามตั้งแต่แรกๆ ก็จะอยู่แบบตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย เออ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ
เปล่าเดี๋ยวเอาไปวงกลมเดี๋ยว
เออ ได้ นั่นแหละ เสียงอะไร <laughs> ทุกคนคือแถวนี้มันเครื่องบินเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นลานจอดเครื่องบินที่แบบแล่นในน้ำไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงเราหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินต่อๆไปนะคะ เราจะไปที่ ที่ไหนต่อจะไปที่นาฬิกาไอน้ำนะคะ รู้สึกไงบ้างหลังจากที่มา Vancouver ได้เกือบสองอาทิตย์แล้ว
รู้สึกดีรู้สึกแบบว่าได้เห็นหลาย ๆ มุมของ Vancouver เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วหิมะเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้หิมะหายไปหมดแล้ว
เออเหมือนมาครบจบทุกฤดู
ทุก season เฮีย
<laughs> ตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ ก็แบบเหมือนเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิอะไรอย่างนี้เออ
ไม่ผลิ ใช่
แล้วอาทิตย์ที่แล้วก็หิมะตกแบบหนักมากแล้วก็ฝนตกด้วย
หนักมากแล้วก็มีฝนตกด้วย
<laughs> อากาศแปรปรวนนะคะ โอเค เราไปเจอกันที่นาฬิกาไอน้ำเลยกันแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงที่นาฬิกาไอน้ำแล้วนะคะ มีไม่กี่แห่งในโลกนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีอยู่ที่ Vancouver นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งรู้สึกจะเป็นที่ญี่ปุ่นนะ ถ้าใครเคยไปก็เมนต์มาบอกเราได้นะ เราก็ยังไม่เคยไปที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนี่ก็คือเป็นที่แรกที่เจนกับจินนี่เคยมา แล้วครั้งนี้ก็คือครั้งแรกของจินนี่ด้วย สวยไหม
สวยตื่นเต้นดีไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะรอนะคะ จนกว่านาฬิกานะคะ จะดังทุกๆ สิบห้า นาทีมั้งไม่แน่ใจว่า สิบห้า นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังจะถึงเวลาแล้วนะคะ ประมาณสามโมงครึ่งนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็รอให้มันตีนะคะ แล้วก็จะมีแบบเพลงบรรเลงออกมา <laughs> แล้วก็มีแบบไอน้ำพุ่งขึ้นมามากกว่านี้นะคะ ตอนนี้ที่เขายังไม่ได้ตีก็คือแบบเริ่มมีไอน้ำออกมาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวพอมันตีปั๊บมันจะแบบ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรารอดูกัน โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs>
เรากำลังจะไปถ่ายรูปกันต่อ
ใช่ เราก็จะเดินวนถ่ายรูป คือตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบเมืองเก่านะคะ ของเขาก็จะมีพวกแบบตึกอะไรเงี้ยที่เขา
Preserve
preserve ไว้ ใช่ ก็เหมือนแบบว่าจะทำเป็นแบบร้านรวงต่างๆอะไรเงี้ย
อนุรักษ์ต่าง
เออแต่ว่าใช่ คือข้างในก็จะเป็น modern อะไรหมดแล้ว แต่ว่าข้างนอกอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบตึกที่มันเป็นแบบ มีการใช้เรียกว่าอะไรหินอะเรียกว่าอะไร brick อะ
ๆอิด
อิฐ <laughs> อิฐก่อสร้าง
<laughs>
<laughs> ขอโทษในความภาษาไทยกากนี้นะคะ อยู่แคนาดามานาน ตอนนี้เราก็เดินอยู่ที่ downtown นะคะ ก็ไฟส่องสว่างมาก แสงสีสวยไหมคะ ตอนนี้เขาก็ประดับไฟคริสต์มาสนะคะ ถึงแม้ว่าคริสต์มาสจะผ่านไปแล้วก็ตาม เข้ามาในร้านที่คล้ายๆไดโซะนะคะทุกคนเป็นร้านแบบญี่ปุ่นเล็กๆ
อืม
เฮ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ you เคยใช้ป่ะเนี่ย เคยเห็นป่ะ
เคยเห็นแต่ไม่เคยใช้
ที่ตีมัทฉะ
ใช้ไม่เป็นด้วย เคยเห็น
อยากลองแฟนซีมากแบบ ทุกคนคือที่นี่แบบคล้ายไดโซะมาก ที่นี่เป็นไง อันนี้รู้สึกว่าเหมือนแบบมาเที่ยวเอเชีย
ญี่ปุ่น เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย
แล้วก็มาอยู่ที่คาเฟ่นะคะที่ชื่อว่าเบรกานั่นเองทุกคนเป็นคาเฟ่ที่ชื่อดังมากที่นี่ เพราะว่ามันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเขาจะขายหลายอย่างมากเช่นแบบพวกแซนด์วิชอะไรเอ่ยอาหารคาวก็มีบ้างนะคะ แล้วก็จะมีพวกของหวานกาแฟอะไรต่างๆนะคะ อันนี้เราก็สั่งเป็น Earl Grey Cream Puff นะคะ ก็จะเป็นพวกแบบกลิ่นจะมีความแบบชาๆนิดนึงนะคะ เป็น tea ของที่นี่นะคะ แล้วก็มี New York Cheesecake นะคะ แล้วก็อันนี้อะไรนะ Mango
Mango mousse
Mango Mousse อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว โอเค มาชิมอันแรกกันก่อนเลยนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรากับจิงชิมพร้อมกัน
มันเข้มข้นมากเลยเนาะ
มีความแบบ rich
แบบชีสเค้กแบบตะโกน
โอเคนะทุกคนมีความเละนิดนึงนะคะ เกิด technical issue อันที่สองนะคะคือ mango mousse นะคะ จะมีสาม layer เบาๆ
แต่อร่อยนะอันนี้ไม่หวาน
มันจะแบบมีความเด้งๆ เหมือนแบบมีเจลาตินอยู่ข้างบนนิดนึงนะว่าปะ
อร่อยอร่อยแต่ว่าไม่หวาน
อร่อยอร่อยเองนี่นะคะเขาจะแบบว่ามีความแบบมีไส้เน้นๆนิดนึงนะตรงเนี้ย เออ มันจะแบบแบบมีความยัดไส้นิดนึงนะคะทุกคน
อร่อยนะเหมือนกัน
นี่แบบเนี้ยเห็นปะเขาจะมีไส้อยู่ข้างในอย่างเงี้ย
อร่อย
หอมมาก
มีครีม อร่อยอร่อย
อันนี้อร่อยสุดเลยนะ
อันนั้นอร่อยใช่
Say hi.
Hi
<laughs> ตอนนี้ก็มาอยู่ที่รถแล้วนะคะ เราก็จะจบทริปวันนี้ไปก่อนนะคะสำหรับ Ginny in Vancouver อี พี หนึ่งนะคะ
ก็วันนี้สนุกแต่ว่าก็เหนื่อยมากเหมือนกันเพราะว่าเดินเยอะค่ะแต่ก็รวมๆแล้วก็สนุกก็คือได้ไปเที่ยวที่ต่างๆเยอะมากแล้วก็กินของอร่อยๆเยอะมาก
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะ แชร์ subscribe ก็คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะ ว่าอยากให้จินนี่ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกระดิ่งไปกันแจ้งเตือนนะคะ จะได้ดู อี พี ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย